ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่กับด่านหลังเจ้าฮาร์ดเช่นเคยครับผม
สวัสดีครับผม
พบกับเราสองคนกับการต่อนกสายป่าภูเขาสูงนะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ที่ สายโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม นี่ครับช่วง
ชอบครับชอบบรรยากาศครับชอบบรรยากาศ
บรรยากาศโคตรดีครับผม มาถึงประมาณสักตีห้าห้าสิบครับตอนนี้ประมาณ หกโมงตรงครับผมนี่ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม
อากาศดีครับวันนี้ บอกไว้เลยไก่ป่าเยอะมากครับ
โอ้ นี่ครับ เสียงเสียงไก่ขันเต็มไปหมดเลยครับ นี่ครับบรรยากาศ เช้าๆครับ เป็นไร่ข้าวโพดนะครับผมสับปะรดแล้วก็ ไร่มันสำปะหลังครับผม ภูเขายาวๆครับเช้าๆ นี่ครับบรรยากาศ โดยรอบครับผม เมื่อ เมื่อกี้มามีเสียงนกไล่คู่กันอยู่ด้านนู้นครับ ซึ่งหมายบริเวณนั้นจากครั้งที่แล้วที่ ก่อนปิดคลิปครั้งที่แล้วนะครับผม ช่วงตรงนั้นน่ะลมแรงครับครั้งที่แล้ว ก็เลย ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่มีนกนกเยอะครับบริเวณนี้ เดี๋ยววันนี้เลยมาเช้าเช้าซ้ำเช้าเช้าเลยไม้แรกเลยน่าจะกระหึ่มครับนกบริเวณนี้ มีเสียงดีๆหลายตัวเลย ลมแรงก็เลยแห้วพลาดไว้ครับผม นี่ครับ
มารอลุ้นวันนี้ ดูพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วครับผม
แสงสีส้มมาแล้วครับมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะ แดดร้อนหรือเปล่านะครับนี่ครับ ซึ่งวันนี้มากับ เจ้าสองกับ เจ้าสามนะครับผมหรือเจ้าสอประเสริฐ ตัวเดิมครับผม แล้วก็ เจ้าเก้ากับเจ้าแวมไพร์ของเจ้าฮาร์ดเหมือนเดิมครับผม ซึ่ง ไอ้เจ้าสามเนี่ยออกมา test ครั้งแรก จากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ซึ่ง นก ไม้แรกเนี่ยยังปรับตัวไม่ได้ครับเดินวนเล่น เดินวนเล่นอยู่ ในพะเนียด แล้วก็ไม้สองเนี่ยเริ่ม เริ่มขันยาวๆครับขันโยนยาวๆแต่พอดีนกป่า
ดูเลยนะครับตอนนี้
ไม่เข้าก็เลย
เพิ่งจะเปลี่ยน
ไม่ได้เห็นวงในครับผม
ปลายครับผม
ซึ่ง นกเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวนะครับ
ตามได้นะครับผมว่า
เพราะว่า จากความรู้สึกเนี่ย
นี่นะครับ จะสามารถ
เพราะว่านกเนี่ยไม่เคยเดินทางตอนกลางคืนและเดินทางไกลครับผมซึ่งเจ้าของเดิมเนี่ยเขาต่อตอนสายๆครับแปดโมงเก้าโมงเนี่ยเอานกออกไปต่อ เราเดินทางไม่ไกล แล้วก็ต่อครึ่งวันเลิกครับผมจากการสอบถามนะครับ แล้วพอมาอยู่กับผมเนี่ยมันต้องเดินทางตีหนึ่งตีสองเดินทางไกลครับผมสี่ห้าชั่วโมงเนี่ยไม่รู้ว่านกอาจจะยังปรับตัวไม่ได้ด้วย แล้วเจ้าของเดิมเนี่ย
ให้เวลากี่วันต้องถามก่อนให้เวลากี่รอบ
ไม่ เดี๋ยวต้อง ต้องเทสทำให้นกปรับตัวให้ได้ครับหวังว่ามันจะปรับตัวให้ได้ครับผมเนี่ย
เอาแล้วถ้ามันปรับตัวไม่ได้ล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อยากให้มันปรับตัวครับผมไม่ใช่ว่านกนกไม่ดีนะครับผม
นกดีแต่ คนเล่นครับแตกต่างกันนิดนึง
ใช่ ใช่
เวลาเล่น
เวลาเล่นคือ
เพราะนกอ่ะ นกต่อนะครับเราต้องศึกษานิดนึงคนเก่าเสียงเสียงอาจจะไม่ครับคนเก่าอาจจะใส่ทึบหรือใส่ไม่ทึบเราก็ต้องมาค่อยศึกษานกแต่ละตัวนะครับ
อืม ใช่
แต่ถามว่านกอ่ะนกดีทุกตัวอยู่แล้วครับแต่ว่าบางคนอาจจะฝึกโหดบางคนอาจจะฝึกไม่โหดก็ต้องมารอดูลุ้นตรงนั้นนะครับ
ใช่ อ่าฮะแล้วบางทีเขาเจ้าของเดิมอาจเล่นแค่ครึ่งวันครับผมแต่พวกผมนี่บางทีมันเล่นเช้ายันเย็นครับ นั่นแหละมันอาจจะ
มันบ้า <laughs> ผมบอกเลยพวกผมมันบ้า
มาไกลครับใครจะเล่นแค่แป๊บเดียวแล้วกลับ
ฝน ฝนตก ฝนตกก็มา
วัดดวง
วัดดวงครับ
วัดดวงครับ เนี่ยเดี๋ยว เช้าเช้านี่เดี๋ยววันนี้ เป็นการเทสครั้งที่สองของนกใหม่นะครับผมเดี๋ยวมาดูครับ ว่าจะเข้าตากรรมการอีกสักครั้งหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมเช้าเช้าไม้แรก อ่าวันนี้ ไม่ได้พักค้างคืนนะครับผมเดี๋ยวช่วงเที่ยงก็กลับแล้วครับผม เดี๋ยวยังไงมาลุ้นด้วยกัน หมายบริเวณนี้เช้าๆครับนี่ครับ เดี๋ยวยังไงติดตามกันครับผม หมายแรกเช้าๆครับผม เดินเดินตามถนนนะครับลงรถจากทางด้านนู้นเดินเข้ามา เดินตามนี่ครับ นกป่าเนี่ยลงกินป่ากระโพดเนี่ยแล้วบินขึ้น เยอะมากครับผมหลายตัวเลยแล้วก็บินแตกกระจายกันไป พอเอาไอ้สองขึ้นใส่ ไอ้สองดึงอยู่พักใหญ่ครับ แล้วก็จะมีนกป่าบินเข้า สองสามครั้งครับแต่ละตัวแต่สองคูใส่ ไม่สู้ครับแล้วบินหนีด้วย สองสามตัวครับบินหนีหมดเลย ซึ่งเจ้าฮาร์ดใส่ทางด้านนี้ครับแวมไพร์ กับเจ้าก้าวทางด้านนู้นทีแรกก็มีนกป่าขันอยู่เหมือนกัน เจ้าฮาร์ดก็บอกว่าพอนกต่อขันขึ้นนกป่าเงียบครับ เจ้าฮาร์ดบอกว่าน่าจะเป็นนกรู้ แล้วก็จะมีนกเสียงโตครับอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆแวมไพร์แล้วไม่สนใจครับแล้วไอ้สองเนี่ยก็ดึงอยู่เนี่ยอยู่ใกล้ๆก็ยังไม่สนใจอีกครับ หลังจากนั้นก็นี่ครับบินไปไล่ขู่นกป่าเนี่ยอยู่บริเวณเนี้ยอยู่ในป่าเนี่ย ซึ่งมีนกป่าเนี่ยคูอยู่หลังกอไผ่นี่ครับ แต่ไม่สนใจไอ้สองครับ แล้วก็นกป่าบริเวณนี้ด้วยเนี่ยมีเสียง แล้วก็คูด้านนี้ มีนกป่าหลายตัวนะครับเยอะหลายตัวเลยแหละ แต่ แต่ละตัวไม่สู้นกต่อได้ยินเสียงนกต่อแล้ว เงียบครับ นกป่าบริเวณนี้นกรู้ชัวร์ครับ โอ้เช้าเช้า เนี่ยเสียงอยู่แค่นี้ใกล้ๆนี่ครับหลังกอไผ่เนี่ย ไม่สนใจนกต่อเลยแต่ไล่คูนกตัวอื่นนะครับเนี่ย แสดงว่านกบริเวณเนี้ยต้องมีคนมาต่อแล้วแน่นอนครับถึงได้รู้ขนาดนี้เพราะว่านกมันเยอะด้วยบริเวณเนี้ย แม่ไอ้ นั่นครับ สองขันเรียกแล้วครับ แต่ ไอ้ตัวที่พวกที่คูดุๆไล่คูกันเนี่ยไม่เข้ารวมไอ้สองนะครับ เนี่ยแล้วนกป่าบริเวณเนี้ยบินบินเข้าไปในป่านี่ครับ เนี่ย เสียงกระจายเต็มไปหมดแต่ไม่สู้นกต่อแต่ละตัว เฮ้ย มาถูกที่แล้วครับนกเยอะจริงแต่เป็นนกรู้ เดี๋ยวลงกันครับผม หมายสอง เมื่อกี้นะครับผมหนึ่งครับเดินลงรถมาจากทางด้านนู้นครับแล้วเดินมา มีนกป่าเนี่ยขันอยู่ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ครับ แล้วก็ในป่ามันเนี่ย สองตัว เสียงกลางกับเสียงเล็กครับก็เลยเอาไอ้สองขึ้นใส่ด้านข้าง พอขึ้นใส่สองขันเรียกขันหนึ่ง เงียบนกป่าเงียบนะครับผม แล้วมีเสียงนกป่าอยู่ด้านเนี้ยสามสี่ตัว เสียงเล็กเสียงกลาง คู่กันอยู่ ขันโยนขันเรียกกันอยู่พักใหญ่ครับ ก็เลยย้ายเจ้าสองเนี่ยตามมาทางนี้ครับตามมาใกล้ๆมันเลย แต่พ่อไอ้สองเอาสองใส่ไอ้สองขันเรียกขันดึง นกป่าแถวนี้ที่ไล่คูกันหายหมดทุกตัว โอ้โห แต่นกบริเวณเนี้ยป่ามะขามตรงนี้ครับผม มีหลายตัวเลยซึ่งจากครั้งที่แล้วที่ไอ้สองได้แต้มนะครับผมที่ไม่มีคลิปให้ดูนะอยู่ด้านหลังลึกๆนั่นครับผม ซึ่งจากครั้งที่แล้วนะครับผม ที่มีเด็กวัยรุ่นขับรถผ่านมาแล้วก็บอกว่านกแถวเนี้ยมีคนต่อ อาจจะกินยากครับ มาครั้งนี้กินยากจริงๆซึ่งเจ้าฮัทใส่ทางด้านนู้นครับเนี่ย ครั้งที่แล้วที่เจ้าฮัทได้แต้มก็เจ้าฮัทก็ใส่ตรงด้านนู้นแล้วเจ้าฮัทโทรมาบอกว่านกป่าสู้ห่างๆครับ นกรู้ด้านนู้นนะนกรู้เหมือนกันด้านนี้ก็นกรู้ครับ โอ้ยไปตรงไหนเจอแต่นกรู้ครับ นกต่อตัวใหม่ยังไม่ขันครับอ่า ยังปรับตัวไม่ได้หรือไงยังไม่มีเสียงครับ ไอ้สองใส่ทั้งดึงทั้งเรียก ขันโต้อยู่ใกล้ได้ยินเสียงไอ้สอง นกต่อตัวใหม่ไม่ขันครับ ไม่รู้ว่าเป็นนกเลือกนายหรือเปล่า เอ้ยเดี๋ยวเอาลงแล้วไปหาเจ้าฮาร์ดดูครับผมไม่รู้เจ้าฮาร์ดได้แต้มหรือยังนะครับตอนนี้ นี่ครับหลังจากกินข้าวครับผมมาหาไม้ใหม่ครับ นี่ครับบรรยากาศวิวโดยรอบ ลงรถปุ๊บมีนกขันอยู่ทางด้านนึงครับบ้านคนทั้งนั้นเลย เสียงดีโกรธด้วยด้วย รังขันอยู่ครับผม แล้วก็จะมีนี่ครับด้านเนี้ย มีเสียงไล่คูกันอยู่ใต้นี่ครับต้นเตี้ยๆเนี่ย นี่ครับบรรยากาศ มีนกขันอยู่นะครับผม บรรยากาศโดยรอบครับ ช่วงใกล้ๆ สิบเอ็ดโมงครับผม มีนกขันบ้างปะปายครับ แต่ไม่รู้นกแถวนี้จะเหนียวเหมือนที่ผ่านมาเมื่อเช้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องลองเอาใส่ดูครับผมไม้บริเวณนี้ เดี๋ยวแบ่งไปต่อคนละฝั่งกับเจ้าฮาร์ดครับผม ครับผมแล้วก็มาถึงช่วง สิบเอ็ดโมงประมาณ สี่สิบ นาทีแล้วครับผมเดี๋ยวต้องเดินทางกลับแล้วครับ อ๋อนกนกลงครับผม มีนกขันอยู่ดังนั้น
ทำเลดีมากครับ
นี่แล้วเจ้าฮาร์ดเจ้าฮาร์ดเอานกลงเมื่อกี้ครับบอกนกกำลังบินเข้าอีก
ทำเลดี กำลังกำลังจะถ่ายวิดีโอครับกำลังจะเอาขึ้นนกบินจะเข้ารุ่นต้นครับโค้ง แล้วใส่ตั้งนานไม่มา
<laughs> เออ
โอ้ยเพราะว่าเปล่าครับคือเห็นฝนครับฝนมาแล้วครับเนี่ย
นี่นี่นี่ดูครับ
นี่คือฝนนะครับ
นี่ฝนครับละอองอยู่ด้านนึงครับผม
ใช่ครับ
แล้วอากาศนี่ครับ
อากาศครึ้มครับครึ้มเมฆเยอะเมื่อเช้าเหมือนมีแสงแดดนะครับแต่เดี๋ยวนี้เมฆแล้ว
อากาศ อ่าอากาศครึ้มหมดแล้วครับเนี่ย นกป่าก็ เงียบไปหมดแล้วครับผม นี่ครับ สรุปแล้ววันนี้ มาสี่ต่อครับเจอแต่ของเหนียว เหนียวตั้งแต่เช้าเหนียวทั้งคู่แยกกันไป
ไม่ไหว ไม่ไหว นี่แหละครับ ใครบอกว่าต่อง่ายอ่ะดูเองเลยครับ นี่มาให้เห็นเต็มๆทั้งวันเลยครับ อ่า ต่อเห็นเต็มๆทั้งวันเลย มันมาบางทีได้ก็มีไม่ได้ก็มีเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าเรามาเราไม่รู้จุด
อืม อืม ใช่
เราเปิดหมายใหม่ไปเรื่อยๆครับ
อ่า
แต่หมายเมื่อเช้าผมบอกเลยว่า ผมยังชอบนกเยอะ
ใช่
แต่นกไม่เข้าร่วม
ไปไปสองจุดนกเยอะทั้งสองจุดนะครับผม แต่คือนกรู้นกเหนียวได้ยินเสียงนกต่อ
นก นกน่าจะประมาณ จุดละสิบกว่าตัวครับ
อืมเยอะ
แต่ว่านกต่อเอาเอาง่ายๆครับ นกขันใกล้ๆอ่ะนกต่อขึ้นไปเนี่ย แทนที่นกจะบินเข้าร่วมเลยครับ แต่มันสู้อยู่จุดเดิมอยู่ที่เดิม มันไม่ออกจากต้นเลยครับ โอ้ยยอมครับ
โอ้ยอมวันนี้เจอเจอเหนียวทุกไม้เหนียวทุกจุดโอ้โห
เหนียว
ยอมเลยยอม
เหนียวทุกจุด
ยอม
อากาศไม่ค่อยดีด้วย
นกป่าก็ไม่นี่เนี่ย
นกป่าก็สู้ไม่เต็มที่ด้วยครับ
ใช่กะว่ากะว่าจะมีนกหลงตาบอดมาสักตัว
ตาบอดผมไม่เอาให้พี่
โอ้ยตายตายตายนู่นครับด้านนู้น
มาแล้ว
ฝนตกแล้วครับฝนมาแล้วครับเดี๋ยวต้องต้องกลับแล้วครับผมนี่ครับ
หมด
เดี๋ยวยังไงทริปนี้แห้วคู่ครับผม สี่ศูนย์ สี่ต่อต่อศูนย์ เดี๋ยวยังไง เอาไว้ไว้ลุ้น
เอียงวะ
เดี๋ยวคลิปนี้ตั้งชื่ออีหยังว่านะครับ
<laughs>
โคตรงง
บอกแล้วอย่าห้าว
เออโอ
ดูดูอากาศครับ
้ย
แปดสิบแปดสิบก็มา เป็นไงครับ
ที่ ที่บ้านแดดโคตรร้อนครับผมสมุทรสาครโคตรร้อนเมืองกาญโคตรครึ้มโอ้ย
โอ
ตายตายตายเดี๋ยวยังไงไว้อาทิตย์หน้าครับผมเดี๋ยวยังไงคลิปนี้
้
อี พี นี้ผมกับแจ็คฮัทต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ